เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda City ปี ศูนย์สาม สวยใสปิ๊งเลย รถบ้านพร้อมใช้งาน ไม่เคยแก๊สครับ เครื่องสดๆ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ กับราคาจับต้องได้ครับ หกหมื่นแปดพัน บาท สวยๆอย่างนี้ครับ เงาวิ่งวับรอบคันกันเลยทีเดียวครับ ปี ศูนย์สาม เจ้าของดูแลไว้อย่างดี เครื่อง หนึ่งจุดห้า ภายในเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่ขาด มีที่เท้าแขนด้วย แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ สไตล์ วี ไอ พี กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ห้องเครื่องครับเดิมๆ บอดี้สวยสะอาด รูน็อตยังกลมอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยชนหนัก หกหมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ